ถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะครับ แม่ครูใหญ่กำลังขึ้น องค์พญานาค งานด่วนนะครับ สั่งเมื่อวานวันนี้เอา จะด่วนแค่ไหนเราก็ทำได้ พ่อปู่นาคาแม่ย่านาคีนะครับ องค์พญานาคสวยๆ ประดิษฐ์ประดอยสร้างจากใบตองแม่ตานีนะครับ สวยงามนะครับ สนใจสั่งได้นะครับ ท่านใดสนใจ จะด่วนแค่ไหนเราก็ยินดีที่จะรับใช้ท่านนะครับ ชุดนู้นเป็นชุดงานใบตองนะครับ งานสมุทรปราการ งานพญานาคหนึ่งเสียนนะครับ สนใจสอบถามราคากันได้นะครับ จะด่วนแค่ไหนเราก็ยังคิดราคาเดิมนะครับ เราไม่ได้คิดเพิ่มราคา นะครับ แต่ท่านต้องมารับเองนะครับ ถ้าให้เราส่ง เราก็คิดค่าน้ำมันรถเพิ่มนะครับ คิดตามระยะทาง นะครับ ดูความสวยงามนะครับ แม่ครูใหญ่กำลังประกอบ ตอนนี้กำลังใส่หางเข้าไปนะครับ ฝีมือประณีตนะครับ รับประกันผลงานกว่า 30 ปีนะครับ อายุงานทำบายศรีนะครับ บายศรีมงคลทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นงานบวงสรวงงานไหว้ครู ไหว้เทพไหว้เจ้านะครับ สายไทยสายจีนสายภารตะ รับประกันฝีมือนะครับว่าฝีมือประณีตจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นบายศรี พญานาคบายศรีบวงสรวงบายศรีเทพพรหมตอบายศรีหลักไทยหลักแขกนะครับ หลักไทยโบราณ บายศรีงานมงคลทุกชนิดนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ไม่สวยเราไม่รับตังค์นะครับ เราบริการส่งถึงที่นะครับ ถ้างานจำนวนเยอะ นะครับ
ถ้าเอาทรงนี้ล่ะ
แต่ถ้าเป็นงานจำนวนน้อยนะครับ ท่านก็ต้องมารับเองนะครับ
ถ้าเอาทรงขัดเพชรนะ
หมุนรอบกับขัดแบบนี้อันไหนสวย แล้วแต่
1 เสียน 2 เสียน 3 เสียน 4 เสียน 5 เสียนนะครับ จนถึง 9 เสียนนะครับ
หมุนรอบดีกว่า ฮะ อันนี้เขาเรียกขัดเพชรนะ แต่ต้องเอาเศียรมาข้างหน้า
บายศรีงานมงคลตามสั่งนะครับ พญานาคตามสั่ง
นะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ งานบายศรีแม่ออนอุมานะครับ งานสีมงคลต่างๆนะครับ ทีมงานเรามีอยู่2ชีวิตครึ่งนะครับ ไอคนทำนะ2ชีวิต ไอคนครึ่งนะยืนถ่ายรูปหรือนั่งเฝ้านะครับ เพราะทำไม่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยทีมงานนี้เรามีไม่เยอะนะครับ มีกันอยู่แค่3ชีวิตนะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณนี้ แต่เรารับประกันเรื่องผลงาน รับประกันเรื่องงานนะครับ ที่เราจะไปส่งท่านนะครับ ถึงที่แน่นอนแล้วก็ทันกาลเวลาแน่นอน เราจะไม่มีการไปนั่งพรรณนาเมื่องานเริ่มนะครับ ทุกอย่างจะต้องสำเร็จตั้งแต่ทำมา 30 ปีเนี่ย งานเราเสร็จก่อนทุกงานนะครับ รับประกันเรื่องงาน รับประกันความพอใจของเจ้าภาพแน่นอนนะครับ สวยๆงามๆนะครับ เก็บภาพมาฝากนะครับ ถ่ายคลิปเป็นวิดีโอเอามาลง YouTube ให้ท่านได้ชมกัน ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ